แล้วไอ้เรื่อง
พอดีได้ราคา
แล้วค่ะ
เรื่องที่ว่าปีนี้ก็ดกน้อยหน่อย
เออ
เนาะ
ค่ะ
ก็ไม่ก็ไม่น้อยกว่าปีที่แล้วนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเรา
เพราะว่า เหรอ
ล่ากว่าปีที่แล้วหน่อย
ค่ะ
ปีที่แล้วเราก็จะตัดเยอะกว่านี้หน่อยตอนช่วงเวลานะปัจจุบันนี้นะปีแล้วเราจะตัดได้เยอะแล้วปีนี้
มันล่า
อ
เราจะเพิ่งตัดได้แค่ประมาณครึ่งตัน
ื ม ค่ะ
อืมคืออ๋อเพิ่งเล็มไปหัวหัวมัน
ปกติ เออเพิ่งจะเล็มหัวไปปกติแล้วช่วงนี้ปีที่แล้วเราตัดได้เป็นตันๆแล้วไง
อืม ค่ะ
อย่างการ
แต่ว่าพูดถึงว่าผลผลิตมันก็ยังเต็มต้นเหมือนเดิมมาแหละอืม
แต่ว่า
มันเป็นที่อากาศเนี่ยมั้งทำให้เราออกช้าเออ
ปีนี้ปีนี้ธรรมชาติกันเนี่ยเดือนห้าฝนยังตกอยู่เลย
อืม ใช่ใช่
นะเวลามันมีดอกปุ๊บเนี่ยฝนตกลงมามันก็มีปัญหาแล้วชาวสวนจะแก้ไขยังไงอย่างเงี้ย
อืม
ต้องคิดแล้วอะเนาะ
แล้วมันมีลูกเอาแทงใบอ่อนมาแล้วเอาลูกไม่โตอีกใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
อันนั้นคือปัญหาธรรมชาติที่ว่า
ก็นี่เราก็มันก็รัดผ่านอ่อนมาในใบก็เริ่มฉลาดแล้วเริ่มแก่มาแล้ว
ธรรมชาติเยอะ อ่า
ก็ตอนนี้ก็ไม่มีเวลาเหลือเหลือเบ่งลูกอย่างเดียว
ระเบิดลูก
ก็แบ่งลูกอย่างเดียว
เออเบ่งลูกอย่างเดียวก็
อย่างก้านยาวนี่ก็นู่นละ ประมาณ
พฤษภาประมาณวันที่สิบ
ประมาณกลางๆเดือนก็ได้นะ
อ่ากลางกลางเดือนกัน
ได้
ถ้าถ้าจัดๆก็คือกลาง
แต่ผมว่ามีบางรุ่นมันอาจจะตัดก่อนอย่างรุ่นเนี้ย
อาจจะได้ตัดก่อน
อ่าก็เล็มเนาะ
อ่า รุ่นเนี้ย
เพราะมันมีบางรุ่นที่
รุ่นนี้รุ่น
อืม
เริ่มเริ่มจัดละ
เนี้ยเออเออใช่
อ่า
ค่ะ
เนี่ยรุ่นเนี้ยรุ่นเนี้ย
ก็ ราคาก็ดีพอ สมควรเนาะ
การยาวก็ราคาพอๆกันนะ
แล้วเดี๋ยวผมอยาก ผมอยากดูนกหยิบบางคนบอกมาเรียกนกกระจิบอย่างเงี้ย
อ่าเราก็จีบเป็นลูกเล็กๆลูก
ค่ะ
ใช่ไอ้
ประมาณประมาณก็ลูกไอ้พวงมณีอย่างเงี้ย
ไอ้ลูกเล็ก
บางคนเขาไม่ไม่เข้าเข้าใจไงคือนกหยิบมันหยิบ
อันนี้นกหยิบ นกหยิบจะลูกนี้หน่อยนะ
อย่าหยิบนะเป็นไงพี่ปุ้ยมันปีนี้ เดี๋ยวเราไปดูขอขอดูไอ้นี่ดีกว่าเพราะว่า
ๆอะไรคะหมอนเหรอคะ
ไอ้ไอ้นกหยิบมันมันต่างกันกับไอ้
นกหยิบ
หนามจะต่างกัน
ยังไง เนาะ
ค่ะ
อ่า
อ่า
ทรงคล้ายๆหมอนแต่หนามต่างกัน
มันต่างกัน เขาเอาอะไรมาผสมกันหมอนกับ
ผมก็ว่าน่าจะหมอนชะนีหรือเปล่าหรือหมอนก็อะไรก็ผมก็ไม่แน่ใจไง
พวงมณี
ผสานกัน
เออไม่รู้ว่าเขาผสมกันยังไง
อ่า
แต่เราเห็นมันมีพันธุ์ขายเราก็ซื้อมาปลูกทดลอง
ลองมาปลูก
อืม
ปลูกไป
ดูค่ะ
อืมราคาก็โอเคนะก็สูสีอยู่
ราคาดีแต่อายุอายุอายุมันจะประมาณสัก ถึงร้อยร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบห้าวันไหม
เพราะมันแก่ก่อนหมอน มันจะ
ถ้าถ้าออกพร้อมกันนี่แก่ก่อน
อืม
แก่ก่อนหมอนร้อยประมาณร้อยวันร้อยวันเศษๆก็แก่
หมอน หมอ ร้อยร้อยวันเหมือนเหมือน
อ่าร้อยสิบวันไม่เนี่ย
คล้ายๆพวงมณีเหมือนกัน
ใช่ครับแก่ๆพร้อมๆพวงมณีอ่ะ
ค่ะ
แก่พร้อมพวงมณี
อ่าถ้าออกพร้อมๆกันอ่ะหมอนพวงมณีกระดุมอ่านกหยิบเนี่ยนกหยิบกับพวงมณีก็กระดุมก็จะแก่พร้อมๆกัน
อ๋อ อ่า อ่าได้เดี๋ยว
มีหมอนเช้าเขาหน่อย
ขอดูนกหยิบ
อ่า
อ่ะบางบางบางคนเขาไม่ค่อยได้ได้เห็นนกหยิบ
ใช่เพราะมันตอนคนปลูกน้อย
อ่าคนปลูกน้อย
แต่แถวแถวฉมันเนี่ยยังมีปลูกหลายสวนนะ
นกหยิบก็ดก อ่ะแล้วก็ช่วยด็อกเตอร์แล้ว แล้ว
คนก็ทดลองปลูก
ผมผมขอดูนกหยิบหน่อยว่า
แต่มันรักษายากหนอนมันชอบเดินเดิน
ฮะ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไรอยู่ดีกินดี
เอา นี่ล่ะ
นี่นกหยิบ มันตัดไปแล้วที่เห็นที่หายไปเนี่ยคือมันตัดไปแล้วไง
ต้นนู้น อ๋อ
อ๋ออันนี้นกหยิบนะคะ
อืม เนี่ยเห็นไหมขั้วที่มันหายไปคือเราตัดไปเมื่อสองสามวันที่แล้วไง
อ่ะ ใช่ อันนี้
อ๋อเล็มเล็มเล็มตัด
อันนี้เอออันนี้ยังไม่แก่
นกหยิบเนี่ยหนามเขาจะถี่และแหลม
แหลมถี่แล้วแหลมแล้วผิวเขียว
สีเขียวใช่ค่ะ
อ่า
เออดูยากเขาเรียกฆ่าอาจารย์ด้วยนะ
สีมันจะออกเขียว
ฮะ
มันฆ่าอาจารย์คือว่ามันคนตัดอ่ะ
ไม่รู้
มันมันดูยาก
มันจะดูโดนหลอก
ดูผิว
เออดูผิวก็ดูไม่ออก
ใช่ค่ะ
เนี่ย
เขาบอกว่าแก่ผิวมันจะตกกะตกกะแต่บางทีมันไม่ตกกะมันก็แก่ก็มี
ค่ะ มันก็แก่ใช่ไหม
เออมันหลอกอ่ะมันหลอกเรา
มันหลอกหลอกหลอกได้หลอกได้
มันต้องเจาะดู
อ่า
อืม
นกหยิบนะหยิบอย่างเงี้ยหยิบ
อืม
ไม่ใช่นกกระจิบคือนกหยิบ
แต่ถ้าขาวถ้าเจาะมาเออถ้ามันไม่ได้นะมันก็ขาวเลย
อืม
มันไม่เหลือง
มันไม่เหลืองมันก็ขาวเลยถ้ามันไม่แก่
ธรรมดามันก็เหลืองนะธรรมดานะ
ถ้าไม่เหมือนหมอนไงหมอนตึงเนี่ยมันยังยังเหลือง
ใช่
แต่นกหยิบตึงนี่ขาวเลย
อ่า
เออไม่สามารถกินได้
อ่า
ภูสวยด้วยเนาะหนูว่า
อืม ใช่
เอาสวย
ลูกกระทัดรัดแล้วก็สวย
พี่ปุ้ยมานี่หน่อยดิเจ้าของสวนเนี่ยอยากคุยกันหน่อย
ลูกกระทันละ แถวนี้กลุ่มนี้จะกลุ่มนี้จะเป็นนกหยิบหมดไงกลุ่มนี้สถานเนี้ย
มานี่ <laughs> เจ้าของสวนเจ้าของสวน
ตอนนั้นก็มีหมอนปะปลาย
ผสมเนาะ
อ่า นกหยิบ
ผสม
นกหยิบสวย
อืม นกหยิบ
เราก็ได้
ฮะ
ลูกกำลังน่ากิน
แบบ ผสมผสานไปไง
มาพี่ปุ้ย ปีนี้เรายังไม่ได้ คือคือ <coughs> ทิ้ง YouTube ไปนานเลย
อืม
ฮะเกี่ยวกับโรคระบาดเนาะแล้วก็ วันนี้มาคุยกันสักหน่อยก่อนที่เราจะตัดบางที
นะ ก่อนเราจะตัด
เวลาจะตัดเนี่ยบางครั้งเราก็ไม่ได้ตัดเร็วพอจะตัดเขาก็ตัดเลย
ตัดเลยถึงเวลา
มัน
พอมันได้อายุมันเราก็ถึงกำหนดเราก็
เออ
ให้โทรให้เขามาตัดก็ตัดเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้ายังไม่ได้เขาก็ต้องแขวนก็ต้องเลือกตัดก่อนไงมันมีหัวดอกมีดอกไล่ๆกัน
อ่า เว อ่าใช่ อืม แล้วก็ไว้เต็มที่เลย
อ่า
รู้สึกว่าไม่ไม่เบากว่าปีที่แล้วเนาะเนาะพี่ปุ้ยเนาะ อืม
ก็ยังยังยังเท่า
แต่ถือว่ายังเยอะ
อ่า
เดิมนะแต่นี้
อยู่นะคะผลผลิต
ปรับกล้องเหรอปรับกล้องเนาะ
ว่าเพียงแต่เราแก่ช้ากว่าเดิมหน่อยนะ ไม่ได้แก่ช้าเพราะว่าดอกมันมีช้ากว่าเดิม
อ่า ด็อกเตอร์เห็นมองความเห็นว่าไงเนี่ย <laughs> เป็นไงฮะ
ก็ใบธรรมชาติอะเนาะเราไม่ได้
อ่า อ่า
อะไรมากมายอะ
อ่า
ใบก็
ก็ไม่ยาก ปี ปีนี้ปีนี้มันการการทำมันมันทำยาก
ใช่ใช่
มันทำยากเพราะว่าดินฟ้าอากาศฝนมาอย่างเงี้ย
อากาศ
ช่วง
ไม่น่าหนาวเมษายังหนาวเมษาได้อะ
ใช่ไหมตอนนี้วันนี้ก็วันที่สิบเก้าเมษาเนี่ย
อ่า อ่าฮะ
ดูฝนก็ครึ้มฝนก็อาจจะตกอย่างเงี้ย
ฝนครึ้ม ใช่ แล้วก็จะมีลมพายุอีก
อืมแล้วทำยากปีนี้ทำยาก
ทำยาก
ชาวสวนบ่นกันทุกคน นะครับ
แต่ถามว่ามันบางทีมันก็ดกก็เยอะนะมันก็ดกแต่ว่าก็ต้องเสี่ยงก็ว่าไอ้พวกภัยธรรมชาติหน่อย
ใช่ นะเวลาการแก้ไขอย่างไรอะไรประมาณเนี้ย
อืม ส่วนมากชาวสวนเขาจะเอาค่อยๆค่อนข้างจะเอาอยู่กันนะ
นะครับ
ประสบการณ์ที่ผ่านมาไง
เขาใช้ประสบการณ์ที่ที่ผ่านมาว่าเฮ้ยตอนนี้ฝนตกเราต้องทำยังไงแล้วอะไรประมาณเนี้ยอืม
<laughs> ประสบการณ์ เออ เออต้องให้น้ำขนาดไหนต้องเบาน้ำขนาดไหนแต่มีอย่างเดียวที่เราเราไม่สามารถจัดการได้คือลม
ปี ใช
พายุ่เราจัดการไม่ได้
อืม ปีนี้รู้สึกว่าลงทุนไปเยอะไหมพี่ปุ้ยปีนี้
<laughs> คิดไม่ออกอีก <laughs> ไม่เยอะนะผมก็ลงทุนไปตามปกติเหมือนทุกปีแหละ
นะ คิดไม่ออกเลยเออ ปกติเหมือนทุกปีอืม
เพียงเราต้องให้น้ำตามอากาศแค่นั้นเนี่ย
อ่า อ่ะ
อากาศแห้งมากแล้วก็ลมแรงมากเราก็ให้น้ำเยอะหน่อย
แต่ อืม
ถ้าอากาศชื้นๆฝนตกเราก็ให้น้ำเบาหน่อย
ที่นี่
อย่างนี้มันเพิ่งตกมาเมื่อวานเราก็ไม่ต้องให้น้ำ
อ๋อ
ดินยังเปียกยังชื้นอยู่เลย
มะขาม ที่นี่มันเป็นพื้นที่ที่ต่ำด้วย
ที่ต่ำด้วยแล้วก็เป็นทรายด้วย
แล้วก็จะเปลืองปุ๋ยหน่อยปุ๋ยทั้งดิน
มันไม่ใช่ เปลืองปุ๋ยหน่อยแล้วก็ใส่ปุ๋ยชีวอินทรีย์
อ่าอินทรีย์อ่า
เออผมไม่ได้ใส่เคมีใส่อินทรีย์เคมีเอออินทรีย์เคมี
อ่าอินทรีย์บ้างอะไรบ้างแล้วแต่เนาะมันก็
แล้วก็ปุ๋ยไอ้พวกชีวภาพบางอะไรบางอย่างเงี้ย
มีมีพวกลาพวกอะไรเข้าไหมมีหนอนเข้ามั้งไหม
เออตอนตอนนี้
ไม่เจอ
ไม่ยังไม่มีลานะ
เหรอ
ตัดมายังไม่มีลาเลย
อ๋อ
แต่ หนอนมันก็มีบ้างแต่หมอนไม่ค่อยมีแต่จะมีเนี่ยมีนกหยิบ
อืม
นกหยิบคือธรรมชาติเขาหนามเขาหยีหนอนเขาชอบซุก อย่างเงี้ยไม่เป็นไรนี่แต่อย่างเงี้ยเขาชอบซุก
อ่านกหยิบ อ่านกนกหยิบมัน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 เป็น
อืมเนี่ยมันเขาเขาเขาชอบซุกอยู่ตรงเนี้ย
ที่ถี่ไง คือคือน้ำถี่มันจะซุกได้อ่า
อ่า หนอนคืบอ่ะเขาเรียกหนอนเดินเปลือกอ่ะ
อ่าหนอนคืบ
แต่นี้ไม่มีอ่ะ
หนอน ถ้าหนอนแทรกเตอร์ก็อีกอย่างนะผิวดินผิวผิวผิว
ใช่ครับ ถ้า ได้ดีผมก็หาไอ้พวกไม้ไม้เศษเศษเหน็บมันหน่อย
กิด กัดผิว อ๋อ เราก็แย่ไป
อืมแย่ไม่ให้ไม่ให้ลูกมันติดกันอ่ะ
ไม่ให้ติดกัน
เนี่ย
อ่า
มันก็ป้องกันหนอนได้
อ่าป้องกันหนอนได้
หนอนมันก็ไม่มีซุกอยู่ตรงนี้แล้วก็เหน็บมันหน่อย
อืม นกหยิบนี่ใช้เวลาประมาณตั้งแต่เป็นหางแย้นี่อายุมันประมาณ
ก็น่าจะผมว่าอยู่ประมาณร้อยนิดร้อยอ่าร้อยเศษ
หนึ่งร้อยวัน ร้อยนิดๆอ่าไม่ไม่ไม่นานเหมือนหมอน
อ่าครับ มันมันไม่เหมือนเนี่ยกระดุมพวกนี้กระดุมแค่เก้าสิบวันเนี่ย
อืม
หมอนมันร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบนี่เต็มพิกัดเขา
แล้วแล้ว แล้วราคามันก็ใกล้เคียงกันเนาะมันได้ได้ก่อนเนาะ
เอออันนี้ถ้าออกก่อนเนี่ยราคาก็หลักร้อยเหมือนกัน
หลักร้อยเหมือนกันก็อยู่ได้
อืมแต่ตอนหลังมาเนี่ยก็คือเหลือเจ็ดแปดสิบก็ยังโอเคนะ ก็ยังจะได้
หรือ อย่างอย่างนกหยิบเนี่ยผมถามนิดหนึ่งพี่ใหญ่ อ่าการทำดอกทำอะไรมันยากมันง่ายยังไง
การทำดอกผม
หรือมันคล้ายๆกัน
ก็ ฟังฟังที่เคยศึกษามาก็คือเราไปปัดหมอนมาก่อน
อ่ะ
เราเอาไม้ที่เราปัดหมอนแล้วเราค่อยมาปัดนกหยิบ เพราะ
อ๋อปัดดอกอันนี้ปัดดอกอ่าปัดดอก
เกสร ปัดดอกเอา เพราะว่าการที่เรามาปัดนกหยิบแล้วดอกเกสรนกหยิบอ่ะมันจะกระจายยากกว่าผสมยากกว่า
อ๋อต้องปัดหมอนก่อน
เออปัดหมอนกันหรือว่าปัดพวงเอพวงมณีก่อนแล้วมาปัดไอเนี่ย
อ่า มาปัดนี่
เออมันก็ช่วยได้ช่วยระดับหนึ่ง
ช่วยได้ระดับหนึ่ง
เออแต่เราก็ไม่ได้มากนะเราก็แค่ขี่ขี่ขี่เขี่ยมันหน่อยหน่อยเองเราไม่ได้
เขาเขาเคลียร์
เออ
นั่นเอง
ไม้กวาดอ่ะหรือไม่ก็เป็นพวกไอ้ดอก
อ่า อืม
ดอกไม้ดอกงอกเงี้ย มาช่วยให้เกสรมันฟุ้ง
เขาเขาบอกว่ามันติดง่ายกว่าหมอนหรือเปล่า
มันติดไม่ยากครับติดง่ายอยู่
ติดง่าย
แต่ที่เราปัดก็คือเราเราเน้นรูปให้มันมีรูปทรงนิดนึง
อืม
ก็คือให้มันได้ทรงมันหน่อย
เดี๋ยวไอ้ความรู้ของชาวสวนนี่ส่วนมากเขาจะทำไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนนะแต่ละสวนเทคนิคของแต่ละสวนไม่เหมือนกัน
ชาวสวนต้องบอกว่า บาง เทค อ่าแล้ว เวลามันมีลูกเท่าไข่หรือออกออกหนามมาเนี่ย ผู้ใหญ่ใส่ปุ๋ยอะไรทางดิน
ส่วนใหญ่ผมใส่ตัวตัวท้ายสูง
แปดยี่ไม่ใช่ท้ายสูงไม่ใช่
ตัวตัวท้ายสูงปีนี้มันจะใส่เนี่ยอ่า เอ่อห้ายี่ห้ายี่ห้า
อ๋อห้ายี่ห้ายี่ห้า
อืม เออใส่ใส่สองหน
เพื่อ
เพื่อเพื่อเพื่อ
ไม่ให้ออกออกยอด
อ่าไม่ให้แตกใบอ่อนเยอะเอ่อให้
อ่า ฮะ
จำกัดใบอ่อนแล้วก็เพื่อ กระตุ้นลูกให้มันเพิ่มขยายให้ได้เร็วแล้วทันใบอ่อนอ่าใช่ฮะ
ตอนที่ขึ้นหนามแล้ว เลยจากหางแย้ขึ้นหนาม
ใช่ครับแล้วพอหลังจากนั้นมาเราก็ใส่บำรุง
อ่า
อ่า
นะอ้าวชาวสวนแต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนกันแต่ละสูตรก็ไม่เหมือนกัน
บางบางสวนเขาใช้แปดยี่สี่ยี่สี่
ก็ได้ได้หมดเขาไม่มีสูตรตายตัวฮะ
อ่ามันไม่มีสูตรตายตัวแล้วแต่เทคนิคใคร
อ่า เออใช่บางส่วนก็ใช้ได้เขาบอกบางคนบางส่วนเขาบอกเสมอหมดก็ได้
เออบางคนก็เสมอหมด
เออก็ได้หมด
แต่ผมว่าถ้าสูตรท้ายสูงมันก็โอเคนะ
เออใช้เริ่มต้นไงเหมือนเราก่อนออกดอกเราก็ต้องต้องใช้ตัวท้ายส่งเหมือนกัน
อ่ะ ตั้งแต่ขึ้นหนาม
อ่า
ถึงลูกเท่าไข่ใช้มาถึงแล้วเท่าขวดโค้กอ่ะ
ใช่ ผมก็เปลี่ยนเป็นบำรุงแหละ
บำรุงเป็นสูตร
สูตรเสมอ
เสมอ
อ่าแต่เป็นผมผมเป็นเสมอแบบเสมออินทรีย์ไม่ใช่เสมอเคมี
อ่า อ่าเออ ไม่เหมือนกัน
อ่าไม่เหมือนกัน
แต่บางคนเขาก็ใส่อะไรท้ายลงด้วยสิบสอง
ก็ได้ได้หมด
อ่า
สิบสองสิบเจ็ดสิบเจ็ดอ่าสิบสองสิบเจ็ดสิบเจ็ดเขาใส่กันอ่ะ
แล้วขวดโค้กแล้วนะขวดโค้กแล้วนะเออ อ่า อันนี้เป็นความรู้ของของ
อ่า แต่ตอนนี้ผมใส่เสมออยู่แล้ว
ของชาวสวนนะ
แล้วอ่าตอน
เออ
สมมาก็จะใส่สูตรอีกสูตรหนึ่งตอนที่เร่งให้สีมันเข้าไวอ่ะอันนี้ผมยังไม่ได้ใส่
อ๋อ
อืม
มันก็มีสูตรอันนี้เป็นสูตรลับ
สูตรลับก็คือพอหว่านไปแล้วหนึ่งเดือนสีมันจะเข้าไวไง
อ่ามัน สีเหลืองขึ้น
มันทำให้แก่เร็วเออสีเหลืองขึ้นแล้วก็แก่เร็วก็ตัวท้ายสูงเหมือนกันแหละ
เป็นพูด้วย อ่า แต่
ปุ๋ยที่ตัวท้ายสูงสูงอ่ะ
ที่สวนเจ๊เผือกเมื่อกี้ที่ที่ไปมาเขาตัดเนี่ยเขาก็ใส่สูตรไม่ใช่เหมือนของผู้ใหญ่
อืม
สุดท้ายก็คือลงท้ายด้วยสิบสองอ่ะ
อืม
หรือสิบเจ็ดก็ได้ท้ายนะ
อืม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 
แต่เขาพ่นตัวนี้เพื่อเบ่งภูแต่ตอนแรกผมก็ดูแล้วภูมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่
อืม
ก่อนตัดยี่สิบห้าวันหรือยี่สิบวันอ่ะมันจะเห็นชัดเลยไอ้ตัวนี้
อืม อืมใช่แล้วมันแล้วมันจะเบ่งตอนนั้นเนี่ย
อ่ามันไปเบ่งตอนนั้นไอ้พวกเนี้ย
นี่ผมเพิ่งพ่นไปเมื่อประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง
อ๋อนี่เพิ่ง
พ่นพ่นในนี่ด้วยนะ
พ่นอาดีไปสักอาทิตย์หนึ่งตอนนี้มันก็เริ่ม
อ่า อันนี้ตอนนี้หมอนเนี่ยเริ่มเต็มร่างหมดแล้วใช่ไหมน่ะอ่า
อ่ามันมันเต็มร่างแล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืมเนี่ยก็คือ
เพราะว่าที่แรกๆลูกก็จะเบี้ยวๆมันยังไม่เต็มร่างอะแล้วนี่พอได้น้ำฝนแล้วเราได้พ่นยาไปด้วยมันก็
อ่า มันเบ่งของมันธรรมชาตินะครับบางคนจะต้องอะไรมาเยอะแยะแต่มันนี่ก็ไม่ใช่อะไรเยอะแยะ
เบ่งเนี่ย ก็ผมก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัว
เป็นตัวหลัก
ตัวหลักเบ่งแล้วก็อ่าผสมเพื่อกำจัดหนอนเดินเปลือกหน่อยอ่า
อ่า คือกำจัดหนอนก็คือหมายความว่ายาฆ่าหนอน
อืมพ่นเฉพาะลูกอย่างเดียวไงเราไม่ได้พ่นใบไงเราพ่นลูกอย่างเดียว
เพราะลูก
เราเน้นที่ลูก
คือถ้ามีลูกแล้วเราไม่ต้องไปสนใจเรื่องใบแล้วเอาใต้ตรงพุ่มอย่างเดียวเออ
เอามาเราเราเอาเน้นทั้งลูกเออเอาลูกเอาลูกอย่างเดียวฮะ
ใช่อันนี้ถูกต้อง นะเราไม่ต้องไปเน้นนะ
เพราะใบเพราะว่าตอนนี้เขาเขา
เราอยากให้ลูกแล้ว
เขาไม่ต้องเน้นเรื่องการทำใบเราเน้นทำลูกเน้นทำใบหลังจากตัดลูกแล้วค่อยเน้นทำใบ
ฮะ ใส่ปุ๋ย
ถ้าเราไปทำใบมากอาหารมันไปเลี้ยงใบเกลี้ยงแล้วมันก็ไม่เลี้ยงลูก
เออ
มันก็ทิ้งลูกเราอีก
อ่ะ
อ่าใช่มันจะเป็นประมาณนั้นอ่ะ
อันนี้เป็นอ่าอันนี้ก็เป็นความรู้เป็นคร่าวๆนะครับ
อืม
อ่า
เพราะฉะนั้นเราต้องเอาเอาลูกเราไม่เอาใบใบเพราะเพราะตอนนี้ใบมันก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่เพราะเราไม่ได้ทำใบไง
อ่า อ่าแล้ว เราไม่ดูใบแล้วเราจะเอาลูกอย่างเดียว
อ่าเราไม่ดูใบ เพราะเผลอเราก็ให้แมลงมันกินไปด้วยใบอ่ะเพื่อสกัดสกั้นใบอ่อนมันไง
เออเพราะมันไม่ต้องไปเลี้ยงใบอ่อน
เออ ไม่ต่อใช่ครับ
อ่ามันต้องไปเลี้ยงลูกอย่างเดียว
ต้องเลี้ยงลูกเดียว
อ่าก็อันนี้ก็ความคิดของชาวสวน
อย่างนี้อย่างนี้ ผ่านละตอนเนี้ยผ่านวิกฤตแล้วเนี่ย
ผ่านแล้วรอเฉือนอย่างเดียวก็รับตังค์อย่างเดียวแล้วอ่า
อ่า อ่ารอลุ้นพายุอย่างเดียว <laughs> รอ
ไม่กี่วัน
รอลุ้นพายุอย่างเดียวมันจะมีกันแล้วกัน
เออ
งวดที่แล้วนี่
ก็คงไม่เท่าไหร่ฮะ
เกลื่อนสวนเลยนะฉีกอะฉีกลมมา
กิ่งฉีกเลยเหรอ
เออมันฉีกเนี่ยฉีกออกจากขวด
อ่ามันฉีก
เนี่ยอืมมันแกว่งแกว่งแกว่งแล้วฉีกหล่น
ฉีกออกจากขั้วเลยขั้วอย่างนี้เลย อย่างนั้นก็ไปขายใครใครก็ไม่เอาอีก
เก็บ มันไม่มันขาวอะครับ
มันยังขาวแล้วมันก็ใช้อะไรไม่ได้
เออ ครับมันทิ้งอย่างเดียว
เอา ชาวสวนเนี่ยสมมุติว่าใกล้ตัดเนี่ย
เนี่ยเนี่ยชุดที่แล้วกันเลยเนี่ยที่ทิ้งเนี่ย
ผู้ใหญ่
ฮะ
อย่างใกล้ตัดอย่างพรุ่งนี้จะตัดอย่างเงี้ยเอาวันนี้ลมมาเงี้ย
อืม
จะขายได้ไหมล่ะ
ขายได้แต่มัน <laughs> ไม่ได้ราคาเขาเอาเออเขาขายได้ถ้าเกิดมันแก่เขาก็จะไปทอด
<laughs> กิโลสามบาทจะซื้อเปล่าใช่ป่ะ นอกจากมีดตัดถึงจะได้ราคา
อืม ใช่ไปทอดแล้วก็ไปทำเอ่อไอศครีมอย่างเงี้ยได้ไปแปรรูปได้แต่ถ้าไปขายแบบไปขายสดกินสดไม่ได้
อ่า ไปตัดมันต้องตัดจากมือจากมีดอ่ะ
เออมันต้องตัดจากขั้ว
มันมันถึงจะได้ราคา
เหมือนทุเรียนเราปล่อยสุกหล่นสุกอ่ะก็ขายได้เหมือนกันแต่ราคาจะถูกลงเขาก็เอาไปกวนเอาไปอะไรเงี้ยไง
ทุเรียนเนี่ย ใช่มันก็เละไปใช่ไหมอืมนั่นแหละคือความความนั่นของของของชาวสวนเนี่ยมันมันก็ยากเหมือนกันนะกว่ากว่ากว่าจะได้มาเป็นลูกกว่าคือสบายใจได้ก็ตัดปึ๊ดออกมาเนี่ยโอเคอันนั้นได้เงินแน่
ราคามันก็ผิดกันอีก อ่า มัน ขึ้น ขึ้น ขึ้นท้ายรถมาไหนละโอเค <laughs> ตอนนี้ก็
<laughs> อันนี้คือหมอนอ่าเดี๋ยวเราดูหมอนนะครับตอนนี้
เราก็ลุ้นๆกันไป หมอนก็ดูตอนนี้ตอนนู้นน่ะดูได้หมดนะ
ก็ดูแล้วเนี่ยที่ที่ที่ผ่านมาเนี่ยเราเราเราใช้ไอ้ตัว อาร์ ดี มาเนี่ยนี่ปีนี้ปีที่สามแล้วนะพี่ปุ้ยนะ
อ่าเป็นที่สามสามสี่
นะผู้ใหญ่เนาะ สามนะสามปีนะก็เข้าสี่ปีแล้วนะ
อ่า ครับ
แล้วไม่มีต้นรากเน่าโคนเน่าไม่มีอะไรที่มันจะมาแบบ
ก็มีบ้างนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่า
มาคน คือเมื่อก่อนนี้มันเยอะกว่านี้แต่เจอผมแรกๆเนี่ยเยอะกว่านี้เยอะมากนะเยอะมากแต่ตอนนี้ก็สบายใจได้เนี่ยอย่างต้นนี้เนี่ยเนี่ยอย่างอันนี้คือหมอนนะครับอันนี้เขาผสมผสาน
ครับ หมอน
เนี่ย
อยู่รวมๆกัน
อันนี้แผลตรงนี้มันหายแล้วเนี่ยท่านเนี่ย
อ่า
เนี่ย เนี่ย ก็คือ เนี่ย นะผู้ใหญ่
อันนี้น่าจะไม่ไม่ไม่เป็นไรแล้วเพราะว่ามันเป็นมันมีเนื้อเยื่อใหม่หมดแล้ว
มันคือ ไอเนื้อเยื่อเซลล์ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยเซลล์ตรงเนี้ยมันขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ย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 เดี๋ยวมันก็จะมาขึ้นมิดไปเรื่อยๆนะครับ
มันก็แหว่งไปสิ่งแล้วเนี่ยแล้วมันก็เลยดีขึ้นแล้วนะ
อ่า อ่ามันก็ดีขึ้นมาก
นี่มันก็แตกขึ้นมาเนี่ย
เนี่ยคือ สมมติสุดท้ายก็ ดูแล้ว เนี่ยมันแตกออกมาอย่างเงี้ย
อือฮึ
นะมันก็เบ่งถึงความสมบูรณ์ของ
ครับ
ของพืชตัวนี้แล้วก็
ก็ดูผลผลิตดูลูกมันเนี่ย
อย่า แล้วแล้วอย่างที่มันแน่นๆอย่างเงี้ยผู้ใหญ่ มันมีหนอนไหมเนี่ย <laughs> เคยขึ้นบนไหม
ไม่มีอะ ไม่มีอะ
ไม่มีอ่ะ
มีไหม
แต่ชาวสวนก็ต้องขึ้นไปดูนะ
ไม่น่ามี บางทีก็ขึ้นไปดูบางทีก็เอาเอาอะไรไปเหน็บมันหน่อย
ฮะ อ่า ถ้าเราเขาเราเราคอยคอยดูจังหวะที่ว่า
มันต้องคอยดู
อ่า
บางทีมีแล้วก็เขี่ยออกนะ
เคลียร์ออก หนอนไม่มีไม่มีปัญหาหรอกอย่างเงี้ยคงไม่มีเนาะ
ปีนี้ถ้ามันไว้ได้ต้องไว้ไงเป็นปั้นก็ต้องเป็นปั้นไง
ไว้อย่าง ก็คือ
<laughs>
เราเผื่อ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 นั่นในนก
อืม ไม่ถ้า
นกหยิบเนี่ยได้ได้หลายตันนี่ผมดูแล้วมันดกอ่ะ
ก็
นกนกหยิบมันจะดกกว่าหมอนนะผมดูน่ะ
น่าจะได้ สองสามตันได้
ฮะ
สามตันน่าจะน่าจะได้เพราะมันมีอยู่สิบต้นเนี่ย สิบกว่าต้นมีอยู่สิบกว่าต้นเนี่ยน้องหยิบอ่ะ
หึ เหรอ
อืมมีกี่ต้นอ่ะมีแค่นี้เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า
มีแค่นี้
หก
โอ้
เจ็ด แปดเก้า
พวงเออพวงมณีเป็นไงบ้างครับปีนี้ที่ที่นี่พวงมณีเป็นไงบ้างผู้ใหญ่
สิบ สิบเอ็ดสิบสองต้น ผมวันนี้ <laughs> ปีนี้ผมออกล่าใบมันไม่ดีแต่ดกนะดกเต็มต้นเลย
ก็ ต้นใหญ่
อ่าต้นใหญ่อ่ะอนุอนุก็การยาวต้นนึง
อืม แต่ลูกไม่ แต่ลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะเพราะมันติดใบอ่อนผมดูแล้ว
อ่าใช่เดี๋ยวมันกำลังเบ่งเนี่ยใบแก่ละ
อืม
อืมผมว่าใกล้จะตัดเพราะมันมัน อันนี้น่าจะเป็น วันที่ยี่สิบพฤษภาไปแล้วล่ะเพราะว่ามันออกทีหลังก็เลย เอาดอกทีหลังก็เลยที่แรกไม่ออกดอกไง ดีนะมันออกให้ก็ถือไม่เสียปีไงช้าเขาหน่อยไม่เป็นไรหรอก
แต่ปีนี้ปีนี้พี่ปุ้ยก็ สบายใจขึ้นเนาะก็
อืม
สบายใจทุกปีอะผมว่า <laughs> มีความสุขนะเห็นเห็นลูกทุเรียนแล้วก็มันก็มีความสุขอะพี่
อืม
อืมเราได้ขนาดนี้บางสวนเขาก็ไม่ได้เลยช่วงจังหวะมันแตกใบอ่อนมา
อืมมันต้องดูแลใกล้ชิดตรงนั้นแหละ
อย่างเงี้ย มันก็มีปัญหาเราเราต้องมีวิธีการแก้ไขว่าดินฟ้าอากาศเป็นอย่างไรเราก็แก้ไขของเขาให้ถูกจุดอะ แล้วมันก็จะได้อยู่ได้นะครับ อย่างอย่างอย่างสวนผู้ใหญ่เนี่ยก็ เราทำกันมาทำกันมาอย่างนี้มันมันรู้รู้จังหวะดินฟ้าอากาศ
ครับ อ่า
ฝนตกยังไงต้องทำยังไงและอันตรงนี้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ก็ต้องพยายามมาเดินดูมันบ่อยๆฮะ
ครับนะ
มาเกือบทุกวัน ถ้าไม่ได้ไปไหนก็จะมาสวนกันนี่แหละ
ก็ ก็ ก็ปีนี้ทั้งปีเลยตั้งแต่ทำใบทำดอกมีลูกมาเนี่ย ไม่ไม่ได้มาทำ YouTube เลยเพราะว่า
ใช่ครับ
ก็อันนี้เราใช้ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาตลอดของ Dr. Gon เนี่ย
อือฮึ
นะ มาตลอดจริงๆไม่เคยทิ้ง แต่จังหวะมันมีโรคระบาดบ้างอะไรบ้างเราก็นะเราก็ไม่ได้มา
อืมเราก็ไม่ได้ติดต่อกัน
อ่าก็ไม่ได้ติดต่อหรือจะไม่ได้ไป
แต่ก็พูดคุยกันทางโทรศัพท์อยู่
อ่าแล้วก็ปรึกษากันนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะรับตังค์แล้ว ก็สบายใจเนาะผู้ใหญ่เนาะเราก็
ก็ เนี้ยชาวสวนก็ความหวังสุดท้ายก็นี่แหละ ช่วงที่เราจะตัดผลผลิตกันนี่แหละ
อ่ะยังไม่ถึงเดือน
ทุกคนนะเหมือนกันหมดแหละ
ยังอีกไม่กี่วันก็ได้รับตังค์แล้วพี่ปุ้ย
ตอนนี้ก็คือนับวันแล้วว่าเออรับชุดนี้แล้วเดี๋ยวค่อยบำรุงกันต่อปีต่อไปก็นั้นนะ
<laughs> ครับ อืมทำทำทำใบ
ทำนี่
ทำใบทำดอกกันต่อ
เอ่อทำไงให้มันมีผลผลิตตัดขายได้เงินมาใช้จ่ายก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว
อ่า ครับ อืม อืม
ก็
ผมก็มาเห็นลูกแล้วมันมีภาพความภาคภูมิใจแล้วก็ทำได้ขนาดนี้บางสวนเขาก็มีปัญหาร่วงหมดเลยนะ
ใช่ อือฮึ
แถวนี้มีบ้างไหมที่ว่า ตอนที่ว่าดอกออกมาเป็นหางแย้ร่วง
ก็มี
เนาะ
มันมันก็มีก็มี
มี
มี
มีหลายสวน
มีหลายสวนหยุดเป็นแบบนี้ก็มี
อืม แต่ว่าการแก้ไขถ้าเอาทันมันก็ทันนะครับ
แต่หลังๆมาเนี่ยก็เริ่มเริ่มเริ่มรู้ทางไง
ทำยังไง อ่า
เออว่าต้องต้องทำยังไงนะ
เราเรียนรู้ไปอยู่กับธรรมชาติกับสวนเราด้วย
แต่บางบางสวนที่เขาเอาอยู่ก็เอาเรื่องกันนะ สารเคมีเต็มที่เหมือนกันนะ
มันก็เหนื่อยนะบางครั้งมันก็เหนื่อยนะบางครั้งเรา
<laughs> เขาลงทุนเยอะเออเพื่อจะเอาให้อยู่แต่เราไม่ได้ลงทุนขนาดนั้นไง
เออ อย่างมีบางสวนอ่ะอ่าอย่างอย่างอย่างสวนยกตัวอย่างให้อย่างสวนเจ๊เผือกเนี่ย
อือฮึ
นะเขาผมผมยอมรับแกว่าแกขยันพ่นถ้าเกิดมันมีปัญหาปุ๊บเนี่ยแกวันเว้นวันเลย
อือ ใช่
พอแกพ่นสามวันครั้งหรือวันเว้นวันเนี่ยพอมันปกติปุ๊บแกก็
อืม
พ่นตามปกติ อย่างเงี้ยครับวันวันนี้แกตัดก็ได้เยอะ
ของผม ของผม ก็ก็ก็ไม่ค่อยได้ทีเท่าไหร่ค่อนข้างจะห่างถ้าทีจะดีกว่านี้
อ่าถ้าถี่มันก็จะช่วยให้เรา
เออ อืมใช่เพราะว่าเรา
อ่ะมันได้ผลผลิตเรามัน
ก็จะรู้ๆกันอยู่เนาะเรามีหน้าที่ทางอื่นอีกเนาะเราก็ไม่ค่อยได้เข้ามาพ่น
อ่าก็ ก็หลายอย่างเนาะ ก็เป็น
แต่หลักๆก็เอาจำเป็นจำเป็นเราก็ต้องพ่นไง
อ่า
ต้องปลีกเวลามาพ่น
แค่นี้ก็พอใจแล้วผู้ใหญ่
อืม เดี๋ยวเนี่ยอีกสักวันสองสามวันเนี่ยก็จะพ่นอีกแล้วก็
อืม
อันนี้ก็รอตัดละ
พ่นอีกรอบหนึ่งก็รอตัดได้อืม
เออรอตัดแล้วรอให้น้ำให้ปุ๋ย
อ่า พ่นพ่นให้เขาเบ่งพูออกมานะครับให้เนื้อเขาสวยน้ำหนักมันก็จะดีขึ้น
ใช่
นะครับตัวนี้มันมันมันทำให้น้ำหนักดีขึ้นอยู่แล้ว
อืมใช่
ชาวสวนบางคนบอกอุ้ยอย่างอย่างสวนเจ๊เจี๊ยบคนที่ของภู
อือฮึ
เขาบอกกระดุมเขาไม่เคยได้
อืมลูกใหญ่
น้ำหนักขนาดนี้เลย
อ่า
คือลูกเท่าเดิมแต่น้ำหนักเพิ่ม น้ำหนักดี
อัน กระดุมนู่นก็มีแต่ลูกโตแล้วหรอนะเนี่ยแต่ยังไม่แก่ใกล้ๆแล้วใกล้แก่
อ่า ครับ น้ำน้ำหนักดีอ่ะเราก็ได้เงินเพิ่ม
ใช่
อ่าแล้วก็เออเราประหยัดด้วยอย่างเงี้ย
น้ำหนักต่อลูก
ครับ
เอ่อ
นะ
หนัก
อืม
ก็มันก็เพิ่มนะ
แล้วหนึ่งเราก็ใช้โดยในประหยัดแล้วก็ปลอดภัยกับเราด้วยนะก็ใช้กันมาก็สองสามปีเลยมีโอกาสได้มาเยี่ยมก็ชวนดรมาเยี่ยมผู้ใหญ่หน่อย
ใช่ ครับ
เดี๋ยวตัดมาแล้วก็ไม่ได้ เดี๋ยวเวลาจะตัดปุ๊บทุเรียนอ่ะเวลาจะตัดก็จะอยากจะตัดก็ตัดเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ่ะมันมันมันกำหนดเวลาไม่ได้แต่ตัดก็ตัดเลยเวลาถึงคนเขาว่างเขาเข้ามาตัดก็ตัดเลยไง
นะ อย่างอย่างลงเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยตกลงราคากันนะตัดตัดพรุ่งนี้เนี่ย
อืม อ่าตัดตัดเลยเขาก็บอกอ่าราคานี้สู้ไหม
อ่า อ่า
ไหวไหม
อ่า
เออขออีกหน่อยไหมนี่อะไรก็ว่าไปไหมตกลงราคาก็ตัดเลย
อ่า ชาวชาว ชาวสวนตกลงกันเอง
ใช่ครับ
อ่า
มันความพอใจทั้งสองฝ่าย
อ่า เดี๋ยวก็ไม่รู้ว่าวันไหนจะตัดอีก
ไม่รู้
อ่ามันมันใกล้แล้ว
อันเนี้ยก็คร่าวๆว่าน่าจะวันที่ยี่สิบห้ายี่สิบหกอ่ะเราจะไปดูอีกรอบ
นะ
อ่า
ก็วันนี้ตั้งสิบเก้าแล้วพี่อีกห้าหกวันอย่างเงี้ยบางทีเราติดธุระที่อื่นเราก็ไม่ได้มาอีกคราวนี้
ใช่ปะ อีกห้าหกวัน เพราะว่ารุ่นเนี้ยอีกห้าหกวันเนี่ย
เออ
ความแก่จะมาละ ไอ้ชุดเนี้ยอ่า
ใช่ไหมมัน ถ้า
เพราะมันได้เต็มที่มันแล้วไงแต่ว่าสียังมาไม่ดี
ผู้ใหญ่ถ้าถ้าแดดดีๆอ่ะไม่กี่วันหรอก
ใช่ต้องแดดดีไง
ถ้าอากาศปิดแบบนี้
อืม
ยากเหมือนกันนะ
ผมว่ามันเป็นอยู่วันสองวันนี่แหละเดี๋ยวหมดละ
ช้า อ่า
อืม
เนี่ย
ถ้าแดดร้อนๆแก่เร็ว
พอเผลอฝนตกมาอีกอ่ะมันก็คืนเนื้ออีก
ใช่ครับ
อืม มันก็มันจะเหลืองเหลืองเหลืองอ้าวน้ำมาอีกมันก็
แต่ อันนี้ไม่ไม่ต้องกลัวแล้วเพราะว่าใบมันไม่ได้แลบอ่อนแล้วไงเนื้อมันเนื้อมันจะไม่แลบละ
ขาวอีก อืม ไม่แลบ
เนื้อเนื้อถ้าถ้าถ้าเหลืองก็เหลืองเต็มเลย
ผมไปดูสวนลูกค้าอยู่นั้นเกือบเกือบจะได้ตัดแล้วพี่ปุ้ย แตกใบอ่อนมาเต็มต้นเลย
อ่าเนื้อแลบ
คราวนี้เขาบอกว่ามันจะเป็นเนื้อสองชั้น
เนื้อสองชั้น
แต่ต้องรอให้ใบ ที่แตกอ่อนน่ะแก่ก่อน ถึงจะตัดได้
ใช่ ถึงเนื้อมันจะเต็ม
เนื้อจะเต็ม
อืม
นะนี่เนี่ยอย่างเงี้ยผมนะโอ้โห
คือมันรัดอ่อนนะเนื้อมันคืนหน่อยมันไม่เหลืองหายละ
ลูกเขาโตเขาอยากตัด ใบอ่อนแลบออกมาโอ้เสร็จเลย
ใช่ แต่มันไม่ร่วงนะแต่แค่แค่มันรัดอ่อนมันก็ดึงดึงดึงอาหารไป
เออแต่แต่ลูกโตไม่ร่วงละ
ไม่ร่วงละ
เออแต่มันจะดึงเนื้อ
ใช่ดึงเนื้อออกไป
เป็นเป็นเขาเรียกว่าเนื้อสองชั้นนะ แต่ว่าก็ยังตัดไม่ได้อยู่ดีต้องรอให้ใบแก่
ใช่ ใช่
โอ้โห มันไม่ยากนะคนก็อยากได้ตังค์ใช่ไหมอยากเฉือนแน่แล้วอย่างเงี้ยมันนี่อันนี้มันคือ
ครับอ่ะ อืม
มันมันแล้วแต่จังหวะใช่ไหม
อือฮึอือฮึ
ดินฟ้าอากาศทำให้มันแตกใบอ่อนได้มันบังคับอะพืชอะ
อ่าจ้ะ
เราไปทำอะไรมันก็ไม่ได้นอกเหนือกว่านั้นเดี๋ยวพังเลยอืม วันนี้ผม ก็สรุปง่ายๆแล้วกันเดี๋ยวก็มาเยี่ยมเยียนกันนะครับปีหนึ่งแล้ว <laughs> ไม่ได้มา
อืม ปีเป็นปีแล้ว
ปีแล้วนะไม่นะตั้งแต่
อืม
ทำใบทำดอกเนี่ยไม่ได้เคยมาทำเลย
ใช่
แล้วก็เออ ไหนๆผ่านมาแวะมาดูหน่อย
ครับผม
มันเป็นยังไงบ้างนะแต่ว่าคุยกันทางโทรศัพท์อย่างเดียวนะครับทีนี้มีนานาพันธุ์ของผู้ใหญ่
ครับ อืม
ที่อำเภอมะขามอยู่ใกล้ๆวัดฉมันนะครับหมู่สามนะครับ
อืมปลูกหลายพันหน่อย
อ่า
อืม
มาดูสวนผู้ใหญ่ก็ได้มีมีคนมีคนมาดูเยอะนี่
ไม่ใช่หลาย มีอยู่ไม่ได้พันต้นนะหลายพันยี่ห้อหลายยี่ห้อมัน
<laughs> เออใช่อ่าโทรมาได้นะครับผู้ใหญ่ก็ได้ผู้ใหญ่บอกเบอร์นิดนึง
อ่า ศูนย์ศูนย์แปดหก
อ่าเบอร์ผู้ใหญ่นะศูนย์แปดหกเนาะ
หนึ่งห้าสี่สี่หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งห้าสี่สี่
หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้าอ่า
ก็มีมาโทรมาเรื่อยๆแล้วมาจากใต้โทรมาจากคนใต้โทร
อ๋ออ๋อ
คนอยู่อ่านครศรีธรรมราชคนอยู่ชุมพร
อ๋อ
คนอยู่อ่าประจวบเนี้ยเขาจะโทรมาถามโทรมาคุยอยู่เรื่อย
อืม ก็แลกเปลี่ยน
อืม
นะครับ หรือจะโทรหาผมนะโดยตรงก็ได้ศูนย์หกหนึ่ง
อืม
สองเจ็ดแปด เก้าสี่ แปดแปดนะครับ ก็คุยกันตลอดนะครับ แบ่งความรู้ อ่าวิธีการทำดอกทำดอกทำลูกทำอะไรยังไงเป็นชุดชุดชุดไปว่า
ทำดอกทุอ่าใช่ ครับ
ถ้าอากาศปิดอากาศเปิดยังไง มันอยู่ที่ธรรมชาติอีกอะ
ใช่ใช่
ถ้าธรรมชาติไม่เอื้อนะมันก็ยากนะครับ
อือฮึใช่
อย่างดีๆดกๆมาเนี่ยโอ้โหฝนมา
ฝนมาพายุมาเออ
ปึ๊บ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  ภาคใต้ปีนี้ก็ถึงกับ ร้องโอดโอยเหมือนกันลูกเท่าขวดโค้ก
ใช่
ก็ยังร่วงเพราะว่าฝนมันตกเยอะพายุเข้าเมื่อวันสองวันเนี่ย
อือฮึ
ใช่ไหม โอ้ทำยังไงอาจารย์ เรารั้นธรรมชาติไม่ได้
เราไป <chuckles> ไปสกัดกั้นธรรมชาติไม่ได้เนาะ
<laughs> เออ
ทำใจได้อย่างเดียว
มันมันมีอยู่อยู่อยู่สวนหนึ่งคือ ทำยังไงดีมันแตกไม่อ่อนมา
อืม
ลูกเล็กกว่าขวดโค้กหรือข้าวไข่ห่านเนี่ย
อืมอืมอืม
ผมบอกว่าให้พ่นเลยวันเว้นวันหรือสามวันครั้งอ่ะพ่นส่งให้ใบมันอ่อนใบอ่อนนะมันแก่เร็ว
อืม ให้ใบมัน ให้ใบมันเขียวเร็ว
อ่าให้ให้มันขี้เร็วให้มันแบเร็ว
อืม ใช่ครับ
อันนั้นอ่ะถ้ามันแบเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นอาหารอีกช่วงหนึ่ง
มันมีมันมีสองสูตร
อ่า
มันมีสูตรกดใบกับส่งใบ
อ่ามันมีกฎกระส่ง
อ่าแต่กดอ่ะมันจะมีปัญหาเวลาเราจะทำใบต่อไปอ่ะมันจะรัดยาก
มันจะสกัด
อ่ามันสกัดแล้วมันจะทำให้รัดยากใช่ครับ
สกัดทางเดินอาหารเขา แต่ว่าถ้าส่งเนี่ยส่งไปเลย
ส่งไปเลยแต่มันก็เสี่ยงเหมือนกันแต่ถ้าส่งส่งทันมันก็รอดอ่ะ
ผมว่า อ่า ใช่
สมบูรณ์ด้วย
ทันไม่ทันก็ต้องส่งแต่ถ้าถ้าผมว่าส่งดีกว่าผมผม
ส่ง แล้วแต่สูตรบางส่วนเขาก็สกัดบางคนก็ส่งแต่ผมมาส่งของผมมาส่ง
อ่า อ่า ส่ง ส่งเลย
อืม
บนตัวนี้ส่งไปเลยแต่ว่าคุณจะเหนื่อยการพ่นหน่อยนั่นเองคือถี่วันขึ้นมาหน่อย
อ่ะ อืมอืมใช่ อ่า
ถ้ามันปกติปุ๊บมันหยุดแล้ว
อือฮึ
แล้วก็พ่นตามธรรมดาตามสเต็ปที่เราเคยพ่น
ใช่
เจ็ดวันครั้งก็ได้ ถ้ามันมีปัญหาสามวันครั้ง
อ่า
นะเราก็จะเหนื่อยหน่อย แต่มันก็ใช้เวลาไม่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 กี่วันอ่ะ
อืมแต่นี่ผมโดนไปสิบกว่าวันนะกว่าจะพ่นทีอ่ะ
อ๋อ
สิบห้าวันก็มีไม่ได้พ่นบ่อยเหมือนเขานะแต่ก็ก็พ่นใช้อยู่เรื่อยๆแต่ว่า
อ่า
ระยะห่างมันมีตรงที่เราไม่ค่อยได้อยู่ก็สวนเนี่ย
ผู้ ผู้ใหญ่ใช้มา มันติดต่อเนื่องมันต่อเนื่องมันใช้ต่อเนื่อง
อ่าใช่ แต่ก็ใช้ทุกครั้งที่พ่นอ่ะ
อ่า
อ่า
ถ้าไม่ใช้ทุกครั้งน่ะมันมีปัญหาที่เราจะทำยากขึ้น
ครับ ใช่
นะฮะทำทำยากขึ้น
อันเนี้ยนกเหยียบเนี่ยที่แรกก็ไม่เห็นดอกมองไม่รู้เรื่องเลยนะแต่พอถึงเวลาอ้าวลูกมันก็ติดเยอะแยะไปก็ก็โอเคอยู่อ่ะ
เราจะ ฮะ เห็นไหม เออมันติดง่าย
ใช่
เออนกหยิบ แต่เนื้อ คนชอบทานก็ชอบนะเพราะมันก็เหลืองอร่อย
ก็ต้องถ้าถ้าได้ถ้าบางคนได้กินได้ทานก็จะชอบอ่ะ
อืม
นกหยิบ
อืม
แต่ถ้าบางคนไม่เคยลองมันเป็นยังไงก็ไม่รู้รสชาตินะมันก็จะหวานหวานมันมันๆจะหวานซอฟต์กว่าหมอนหน่อย
เออมันออกมันๆนะ เออ
อ่ะ
ปีนี้ยังไม่ได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยเดี๋ยวมีแก่อยู่สองสามลูกเนี่ยเอาใส่ไว้ในเข่งแล้วเดี๋ยวก็เอาไป
<laughs> เออเหรอ อ๋ออ่าเดี๋ยวให้ด็อกเตอร์หน่อย
บ่มสักสองสามวันก็ได้กินละ
เออเดี๋ยวให้ด็อกเตอร์ไป
พอวันนั้นคนตัดก็บอกอันนี้แก่จัดแล้ว
เหรอ
อ่า
อืมก็ดีเนาะ
ไอ้ที่แก่ยังไม่จัดเขาก็เอาไป
อืม ครับ
อันนั้นก็ต้องใช้เวลาหลายวันหน่อย
อืม อืม ได้วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ อ่าฉมันหมู่สาม
ครับ
ผู้ใหญ่ชนินนะครับแล้วก็พี่ปุ้ยนะครับ ก็ขอบคุณ อ่าที่ให้โอกาสได้เรามาได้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 ดูให้ให้ความรู้กับชาวสวนกันบ้างนะครับไม่มากก็น้อยนะครับมีปัญหาให้โทรปรึกษากันนะครับ
อือฮึ
อันนี้ แล้วก็คิดว่าปีนี้ก็เป็นผลสำเร็จเหมือนเดิม
ใช่
นะพี่เนาะก็ ขอบคุณผู้ใหญ่กับพี่ปุ้ยครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวด็อกเตอร์เขาก็
ครับผมสวัสดีครับ อ่ะ
จะกลับกรุงเทพ
กลับเลยเหรอ อ่าเอาตัวนี้คืนมา
<laughs> ฮะ <laughs>
<laughs>
ได้ได้
ด็อกเตอร์มาคนเดียวเหรอ
<laughs> อืมวันนี้ขายเดี๋ยว
ใช่เจียว ไม่ยากหรอกเนาะทางวิ่งประจำอยู่แล้ว
ครับ เมื่อกี้หลงกัน โอเคปิดกล้องนะท่านท่านปิดกล้อง ไปสวนเจ๊เผือกนะเจ๊เผือกตัด
อ๋อไปมาแล้วนะ
ครับ รู้สึกว่าจะตัดยาวเลยเจ๊เผือกก็พี่เขาตัดด้วยร้อยยี่สิบ
อ่า อืมดีแต่ร้อยยี่สิบ
ครับ
ปลูก อะไรอยู่หรือคนงาม Dr. Gon เขาถาม คนงามปลูกต้นอะไร ทุเรียนมังคุด ละมุดหรือว่าลำไย อยากให้เธอสบายมีกำไร อยู่ดีกินดี